ครัวป้าสายเรียกริมทะเลปากน้ำเปิดทุกวันค่ะไม่เว้นวันหยุด6 โมงเช้าถึง1 ทุ่มหรือ2 ทุ่ม
ผงกะหรี่ทะเลครับ
ค่ะ
ผัดเผ็ดปลาฉลามนะครับ จานโคตรใหญ่ ถึงแล้วครัวป้าสายนะครับ เจ๊สายอาหารตามสั่งทะเลซีฟู้ด
ตัวประสาย
นี่เนื้อไอหลาม
นี่
นี่
ได้รู้อะไร
นี่เลย เดี๋ยวเป็นแกงปลาฉลามใช่ไหมฮะ
แกงปลาฉลามราดข้าวลูก จัดไป
เครื่องเขาบอก
เอาแซ่บๆเลยนะแม่
เอาเถอะน่า เอาสเต็กมาแลกก็ไม่ยอม
เหงื่อแตกแน่
เอาเถอะน่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะลูกนะ
ครับ
กลิ่นแบบฉุนขึ้นมาเลยนะฟิล์มนะ
อืม
ไปลงไป
ไปเลยจ้าปลาฉลามพริกแกงค่ะ
ผัดพริกแกงนะฮะปลาฉลาม เครื่องแกงแบบดุดันมาก
นี่ถ้าขายที่ร้านนี่กี่บาทแม่
ไหนลูก
เนี่ยถ้าแบบกับข้าวแบบเนี้ย
ถ้าเป็นกับข้าวอร่อย
มีทุกวันไหมฉลามอ่ะ
ทุกวัน
ไม่ ทุกวันด้วย
อุ้ย จะตักเกลือไอ้หนูอะแลก
เดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ใส่ไปแล้วนะ <laughs> อย่าลืมนะ
แอนนู่น
เดี๋ยวผมแบ่งข่าวกับเฟียแม่ของผมไม่อ๋อของผมไม่ต้องกดข่าวเปล่านะอย่าข่าวเปล่าลาดข่าวนู่นเลย
นี่ของหนู นี่ของหนูไอ้นี่ของหนูใส่จาน
อ๋อไม่ใช่หนูไม่ต้องเอาข่าวเปล่าไงผมไม่เอา
ที่ตักปลาลาดข้าว
โคตรหอมอ่ะหอมไหมนะ
อืม
ลองกินของระยองอ้าวพอ
เนี่ย
มาเทนะคะเทนะคะ
โอ้ย ผัดเผ็ดปลาฉลามนะครับบอกเลยว่า
มาเลยค่ะ
ต้มยำน้ำใส
ต้มยำข่า
ตัดเค็มไม่หน่อย
เนี่ย ครับข้าวก็สองจานเนี่ยเดี๋ยวพี่ไปแบ่งกันอีกจานหนึ่ง
เทเลยนะ
เขาเสิร์ฟเป็นหม้ออย่างนี้เลยนะฮะ
เนื้อจ้ำๆเลยค่ะเห็นไหมคะ
โอ้โห นี่เป็นต้มยำน้ำใสนะอันนี้เท่าไหร่แม่
เนื้อ 150ค่ะ
150 บาทได้ทั้งหม้อครับ
ได้ทั้งหม้อค่ะ
อันนี้คือเหมือนจะไปถวายพระเลย
เฮ้ย เฮ้ยได้
เอาเลย
ทะเล
ต้มยำน้ำใส
เดี๋ยวดูน้องสามท้ายแรกเลย แจมแจม
ผัดพริกแกงปลาฉลามครับ ในครัวป้าสายก็อยู่ตรงนี้นะฮะติดริมทะเลหาด PMY ครับ ใช่ไหมตรงนี้ PMY เนาะ
เอายัง
พอแล้ว
เอา
อันนี้อะไรแนวคืออะไรได้ที่แล้ว
เทเลยค่ะ
โอ้โหผงกะหรี่ทะเลนะครับ
ของกะหรี่
อันนี้มากินกับข้าวก็รักแบบนี้เลยใช่ไหมแม่ไอ้เยอะโอ้ย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้เราสั่งเป็นกับนี่
นี่เราสั่งเป็นกับข้าว
เป็นตับเลยค่ะของหนูนี่แหละ
เสิร์ฟกันตรงริมหาดอย่างนี้เลยอาหารทะเลสดๆของพื้นบ้านเลยนะฮะ
นะครับกูร้อนจีเลย ใช่ของครับ
นี่
วางเลยวางเลย หนึ่งสองสาม ได้
ร้านถ้าคนมาเนี่ยมายังไงแม่
ถ้าคนมาก็หน้าวัดปากน้ำมาเลยค่ะ
วิ่งวิ่ง
เขาจะวิ่งสายตรงออกทะเลเลยเลี้ยวขวา จะเห็นร้าน ครัวประสาย
ครับผมมีป้ายใหญ่เลยเนาะแม่เนาะ
ตามสั่ง ใช่มีป้ายใหญ่ๆตามสั่ง
ครับอยู่ริมเขาเรียกอยู่ริมทะเลเลยอะ
ถ้า อยู่ริมทะเลเลยค่ะริมทะเลอันนี้เขาเรียกริมทะเลปากน้ำ
ริมทะเลปากน้ำ
มาได้นะคะ
นี่เมนูมีอะไรนะแม่นี่
เมนูเหรอคะโอ้เยอะมาก
แม่โชว์หน่อยแม่โชว์หน่อย
เยอะมากเลยค่ะ
นี่เมนูเพียบเลยนะฮะมีทั้งราดข้าวแล้วมีเป็นกับข้าวนะแล้วแต่คนจะเลือกเลย
ใช่ ใช่มีทุกอย่าง
ใครถ้า
มีอาหารปลาด้วยนะลูก
อาหารป่าก็มี
มีฟางมีฟางมีหมูป่า มีเป็ดมีทุกอย่างแล้วแต่คนจะกิน
แล้วเมื่อกี้ที่สั่งไปถ้าใครอยากกินฉลามอยากลองเนื้อฉลามก็
ผัดชาหรือแกงจะแนะนำเลยว่าแกงอร่อยมาก
นี่เบอร์โทรตามนี้เลย
เบอร์โทรตามนี้เลย่ค่ะ
นี โอเคครับผมบอกเลยว่าใครอยากกินอาหารเขาเรียกอาหารทะเลพื้นบ้าน
มีหมดอาหารทะเลพื้นบ้านแท้ๆของระยองเลยนะโคตรดีบอกเลยนี่ฉลามมาสดๆนี่ทุกอย่างสดหมดเลยนะเพิ่งลงมาจากเรือเลยแหละ
อันนี้ก็เป็น ใช่อันนี้ก็เป็น
ทะเลผัดผงกะหรี่
ทะเลผัดผงกะหรี่จานมาจานโตๆเท่านี้ให้ถ่าย 150 บาท
จานเนี่ยคือจานเท่านี้ใช่
โคตรถูก
ถูกมาก
อันนี้ก็150 บาท
อันนี้คือปลาฉลามผัดพริกแกงปลาฉลาม ปลาฉลามผัดเผ็ดนะพูดง่ายๆนี่
อันนี้ก็ต้มยำทะเล
ดูปลาก็ดิ
น้ำใส
ดูเนื้อปลาก็ดินะปลา
ของ ชิ้นเบลเลอร์เบล่า
โอ้โห ดูฉลามชิ้นโตๆเลยนะ เป็นเมนูแนะนำอยากให้มาลอง
เมื่อกี้เขาผัดกันแบบฉุนอะ
เขาผัดกัน
ขมงชงเฉง
จามเลยแหละบอกเลยเครื่องแกงเขาทำเองด้วย นี่ไม่ต้องรอชานี่ขอแบบเต็มปากเต็มคำ
จัดไป
อร่อย
ถึงเครื่องเลยเนาะ
หนักแน่นจัดจ้านครบรสเลย
ดูแล้วกินริมทะเลบรรยากาศโคตรดีอ่ะ
ดู
อันนี้อยู่ที่ระยองนะฮะ ใครอยากตามมาตามมาได้นะครับ
ทะเลผัดผงกะหรี่
แล้ว ไม่ต้องถามนะว่าเนื้อมีเนื้อไหมเจอเนื้อไหมอันนี้คือตักตรงไหนก็
ยังไม่เห็นหอมใหญ่ยังไม่เห็นอะไรเลยเนี่ยมี แต่กุ้งหมึก
กุ้งหมึกนี่เต็มเลยจัดไปสักคำไหม
วันนี้เรามาช่วงเย็นแล้วของเขาเริ่มจะหมดแล้ว
บ่ายๆแล้วเรามาช่วงบ่ายแล้ว
บายบายแล้วนี่
ถ้ามาช่วงเที่ยงนี่คนเพียบผมบอกเลย
คนเยอะ นี่ ขอชิมแบบเต็มปากเต็มคำนะ ทั้งกุ้งทั้งหมึกเลยเนี่ยทั้งไข่
เต็มเต็มไปเลยนะ เป็นไง ข้าวนิดนึง
นัวอร่อยกลมกล่อมเลยแหละบอก รวมๆแล้วโคตรดี
ทีเด็ดเลย
อร่อยแบบ อร่อยเลยแหละบอกเลยเลย
นี่ฉลามครั้งแรกนะครับ ไม่เคยกินฉลามเลยนะฮะอันนี้จะเป็นฉลามครั้งแรก เนื้อฉลาม มีอ๋อมีก้างมีก้างตรงก้างใหญ่
อร่อย
ขอเล็กๆก่อนนะ ไม่เคยกินนะมันซ่าเปล่าวะเนื้อฉลาม
ลองไม่ได้ลอง
นี่นะฮะ นี่ขอบคุณครับ หอยตลับผัดชาจานนี้ใหญ่อย่างนี้เท่าไหร่ครับ จานนี้โอ้โห
ก็คือขายอย่างนี้เลย
150จานโคตรใหญ่
อันนี้บอกของทะเลอยู่ไหนเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวขอข้ามมานี่เลยนะ ฟิล์มดูดิ
อ๋อแต่หอยตลับก็แจ๋วเหมือนกัน
ผัดชาหอย
อร่อยว่ะ
ว่าถึงเครื่องมากเลยอ่ะ
ตลับ หอยตลับผัดชา
ดีแล้ว
รสชาติโคตรถึงอะ
งานอาหาร รสชาตินักแน่นจริงๆบอกเลย
ครัวภาษานี่อาหารเขารสจัดนะใครหาอาหารทะเลรสจัดนี่แนะนำเลย เป็นไงบ้างฟิล์ม
ถึงเครื่องหอมเครื่อง ครบรสเลยบอกเลยกลมกล่อมแบบพื้นบ้านแท้ๆเลย เหมือนแม่ทำกับข้าวให้ลูกกินน่ะ
แล้วที่สำคัญนะเนี่ยราคาทุกอย่างเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยนะ จานละ150นะครับ ราคานี่เอาได้เลยอ่ะ
ของเขาสด การันตีได้เลยว่าดีนักแน่นจัดจ้านกลมกล่อม
เอ๋นี่ เนื้อเขามาแบบเขาเรียกอะไรนะสดๆเลยอ่ะ
สด
ชิมหน่อย สดมาก
ดีเลยแหละ
ของดีเลยอ่ะแบบสดจริง
ผมบอกได้เลยว่ารสชาติโคตรนักแน่น
หมึกแบบโคตรสดอ่ะ เนี่ย
ใช่
ไป
เนื้อเขาดีมากเลยปลาฉลามอ่ะ
จะบอกว่าอันนี้แบบโคตรได้อ่ะเนี่ย
ที่อื่นเนี่ยผักสมุนไพรเยอะนะที่เนี่ยเนื้อสัตว์เยอะ
ผัดชานะฮะ ผัดชาหอยตลับนี่ จีจ้าจริง
สีก็รู้แล้ว
ใครกินไม่เผ็ดนี้บอกนะบอกก่อนนะ
บอกแล้ว
แจ้งป้าไว้ก่อนนะไม่งั้นสะดุ้งนะ
โอ้แจ๋วเลยว่ะพี่
ครัวป้าสายครับ
มาได้เลย
บอกเลย
ดีจริงๆ
ราคาไม่แพงและให้เยอะ กับข้าวหรือว่าจะเป็นราดข้าวมีหมดนะ
ผมว่าคุณภาพ ดีเกินราคามาก
วัตถุดิบแบบโคตรดีอะนะ
ๆดีเลยแหละ
แม่เปิดกี่โมงแม่ เปิดกี่โมง
อ๋อตอนเช้าเลยนี่7 โมงกินได้เลย
7 โมง
ปิดอ่ะ
7 โมงนี่คนเข้ามาส่งลูก ไปโรงเรียนกลับมาแวะกินกันเป็นแถว
อ๋อแวะซื้อ โอเคเปิด7 โมงถึงกี่โมงนะแม่
ทุ่มถึง2 ทุ่ม
เปิด7ฮะปิดมืดเลยอ่ะปิดทุ่ม2
หนู
ทุ่มเลยเหรอ
เดี๋ยวหนูมาตอนนี้นะเดี๋ยวพอตรงนี้นั่นปั๊บตรงนี้ลม
นี่ตรง
แถบเนี่ยจะไปนี่เลยสองแถว
พึบเลยนะ
โอ้
โคตร โอ้ยบรรยากาศดีมากแล้วไม่
เยี่ยมเลยแม่กดไลค์ให้ผมหน่อย
กดไลค์กดไลค์กดแชร์ให้หนู
ให้ดังให้โด่งให้ดังนะแม่นะ
ให้โด่งให้ดังให้ลูกช่องลูกโด่งดัง
โอ้โหสาธุขอให้
นี่
เพียง
ร้านแม่ปังๆกว่าเดิม
ปังๆเช่นเดิมหนูถ้าหนูมานะกลางคืนนะ
ซีดไม่หยุดเลยเผ็ดที่เป่งเลย
บรรยากาศโคตรดีอ่ะเดี๋ยวใจเนี่ยย้ายไปหมดเลยสองแถวแล้วไฟนี่สว่างแล้วมันไม่รบกวนกับใครคือไม่แน่นไง
ใช่ไหม
เดี๋ยว
เป็นอิสระลูก
แจ๋วเลยแม่ทำเลย
ฝากติดตามช่อง Giant Foodies และช่องกระเพาะข่าวด้วยนะครับแล้วเราจะพาไปอร่อยที่ไหนติดตามชมครับ